สวัสดีครับ ทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้กะนะครับ อากาศเป็นใจพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ อากาศดี บ่แดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ผมกะสิพาย่างเบิ่งนะครับ ป่าบักถั่วพุ่ม ป่าบักอือ ป่าบักแตงโมอ่อนนะครับ ที่ว่าบางสองมื้อที่แล้วผมไปย่างเลาะเบิ่ง มันงอกแล้วเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่ามื้อคืนนี้นะครับผม ฝนได้ตกลงมาอย่างแฮงประมาณจัก 20 นาทีได้พี่น้องเด้อนะครับ กะสิเป็นการซุ่มดีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิไปไล่มาจากทางพู้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ บรรยากาศบ้านสวนเฮาพี่น้อง กะหญ้ากะพวมขึ้นหลายแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ นี่กะพอตัดได้แล้วนะครับ พวกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม นี่ หญ้าหวานอิสราเอลเฮากะ มันถ้าเกินนี่มันสิแก่นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดเอาพันธุ์กะจบผู้จงให้ยาวได้ หรือว่าถ้าผู้ใดอยากตัดเอาไปปลูกก็ตัดได้ อันนี้คือปลูกริมไอ้คูสาที่เฮาปลูกใหม่ๆพี่น้องเด้อ มัน เฮาเอามาเสียบเสียบเสียบ กลนกลนกลน กลหนีบกลหนีบเลยนะพี่น้อง เนี่ย กลสักจิกเขาเอิ้นบ่พี่น้อง ภาษาอีสานเฮา มันก็เลยมีเท่าทุกมื้อ ปลูกมันก็อยู่จั่งซี้พี่น้องเด้อ มันออกมาตลอดนะครับ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอล ถ้าผู้ใดเอาไปให้ปูให้ปลาก็ได้นะครับ ให้หลายอย่างพี่น้องเด้อ ให้พวกงัว พวกอิหยังอะ พวกหนู ได้เบิดแล้วครับผม ตัวนี้ นี่ก็กำลังย่างผ่าสวนพี่น้องเด้อ มาจอบเบิ่งหน่อไม้นำครับ ว่ามีศัตรูบ่ <laughs> ศัตรูลักเล็กขโมยน้อยไหมครับ มันจะมีฮอยสับอยู่พี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นไผ่บงหวานนะครับผม มันต้องเอาไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่าแกบดำมาลงอีกหลายนะครับ แกบดำคุ้มให้มันหนาๆแฮ่งดีครับ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สินะครับ สิตัดกิ่งอันนี้จักครึ่งชั่วโมงอยู่ครับพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย บางต้นผมก็ทันได้แต่งครับ แต่งหม่องละน้อย หม่องละนิด อันนี้ก็ต้นมันป่าหรือว่าต้นกันเก่านะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะติดแล้วนะครับนี่ น่าจะติดแล้วนะครับนี่ เพราะว่ามันก็ถืกฝนเรื่อยนะครับผม ผมเลือกกะปลูกในช่วงที่ว่าเป็นนี่แหละครับ ฝนกำลังลงหรือว่าต้นฝนนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวน่าจะ เอ้ย หน้าร้อนน่าจะเบิดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ ผมที่เลือกที่จะปลูกหน้าฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเด้อ ปลูกได้นะครับ โอ้ ไผ่อันนี้พี่น้อง ไผ่ไอ้ข้าวหลาม ไผ่ข้าวหลามนะครับตัวนี้ ไผ่ข้าวหลาม ไผ่ข้าวหลามอยู่ทางใดเนี่ย พู้นข้างในอีก หนึ่ง สอง สาม น่าจะสี่กอนะครับ หนึ่ง สอง ไผ่ข้าวหลาม นี่ครับพี่น้อง จำบ่ได้มันมีจักกอ หนึ่งแล้ว สองนะครับนี่ ไผ่ข้าวหลาม สาม สี่ ห้ากอนะครับผม ไผ่ข้าวหลามนะครับ นี่ นี่ไผ่ข้าวหลาม ไผ่ข้าวหลาม ป่าไผ่ส่วนมากหญ้ามันสิบ่ค่อยรกเด้อพี่น้องเด้อ หน้าแล้งนะครับ แต่หน้าฝนกะสิบ่รกแฮงปานใด ถ้ามันคุมพื้นที่ได้แล้วนะครับ มันกะตัดหญ้าง่ายนะครับผม นี่ล่ะพี่น้อง สวนเฮากะหน้าฝนกะร่มรื่นแน่อยู่นะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับเด้อ ส่วนนี่ครับ ข้างหลังนี่มันสิเป็นบักโมอ่อนนะครับเด้อ บักโมอ่อนผม นี่ครับ เกิดไปนะ เกิดเบิดแล้ว ตรงคูหนองนี่มันสิเป็นดินทรายปนล้วนนิดๆนะครับ แต่ว่าทรายโดยส่วนมากนะครับ ขึ้นเบิดแล้ว น่าจะอีกไม่กี่วันก็จะฉีดฮอร์โมนได้แล้วพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็นี่แหละ ให้เลือกนะครับ หน้านี้ก็ปลูกแตงโมได้นะครับ โอ้ คันเบ็ดไหม คันเบ็ดพี่น้อง <laughs> ต้นยางนานะครับ ต้นงามแฮง มีต้นเดียวนี่ก็คุมพื้นที่ได้แล้วครับ กอกล้วยกอนี้ก็งามแฮงพี่น้อง ยางนา นี่ครับ จะเป็นบักแตงโมอ่อนพี่น้องเด้อนะครับ ปลูกอยู่ประมาณสามร่องนะครับ จากครึ่งนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นไอ้บักถั่วนะครับ บักถั่วพุ่มขาวพันธุ์กรอบ คือเป็นบักถั่วพันธุ์จากสวนเฮาเลยพี่น้องเด้อ ผมเอามาจากน้าแอดที่เจาะน้ำบาดาลประมาณสองสามฝัก ผมจนเอามาขยายพันธุ์จนได้ส่งต่อให้พี่น้องเฮาทั่วประเทศไทยแล้วครับ ทุกมื้อนี้เด้อนะครับ แล้วผมก็ยังปลูกอยู่ทุกมื้อนะครับ ปลูกอยู่ตลอดนะครับ ของสวนเฮา มีกินตลอดนะครับผม นี่บักถั่วพุ่มเฮา อันนี้เบิ่งไผ่หยัง ไผ่เอามาจากจังหวัดเลยเด้อตัวนี้ มีอยู่กอเดียว คือเอิ้นไผ่หยังอะพี่น้อง ไผ่เลี้ยงหรือไผ่หยังนี่ล่ะเนี่ย สามารถเฮ็ดเป็นฮ่มเป็นเงาได้อย่างดีเลยเด้อนี่ นี่ครับพี่น้อง หน่อกำลังขึ้นครับ ดินซุ่มนะครับผมนี่ ดินซุ่มอย่างดีเลย ตัวนี้นะครับ ฟ้าก็นะครับ เหลี่ยมมาบๆอยู่พี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าก็สามารถเบิ่งได้ เพราะฝนบ่ทันได้ตกนะครับ สำหรับต้นไม้ที่ปลูกไปมื้อนั้นผมปลูกซ้ำอีกนะครับ ต้นนั้นก็เดี๋ยวต้องเอามาสามนะครับผม ตาย ต้นพะยอมนะครับผม นี่ มันกำลังแตกเกิดดีดีพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหาแนวมาปลูกไอ้นั่นอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาสามพร้อมนี่ ต้องได้ลืมถือมานำพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแต่ว่าอีกจักหน่อยเราจะมาสามนะครับเด้อ เพราะว่าหนึ่ง บางครั้งเขาอาจทันได้งอกนะครับ เนี่ย เราต้องรอจังหวะเขาก่อนนะครับผม นี่ จังซี่เพิ่งโผล่นะครับ เดี๋ยวมื้อสองมื้อมันก็โผล่ เนี่ยมันถืกดินเมื่อคืนนี่ พุ้นละอีกจักมื้อสองมื้อนะครับ จังมาสามได้อีก เป็นแตงโมอ่อนนะครับเด้อผมบ่ได้ปลูกแตงโมกินหวานไว้นะครับ นี่ กำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้น ผมให้เขาใส่แค่สองสามสองสามเท่านั้นนะครับปลูกบักแตงโมนะครับพยายามอย่าปลูกห่างหลายพี่น้องเด้อถ้าเฮาปลูกเอาหมากอ่อนเขาน่ะเฮาบ่ต้องไปปลูกห่าง ดอกพี่น้องเฮาปลูกจักศอกหนึ่งศอกหนึ่งนะครับผม ศอกหนึ่งศอกหนึ่งคือจั่งผมเนี่ยประมาณศอกน้อยๆศอกน้อยๆนะครับเฮากะเอานะครับพี่น้อง ตัวนี้ เนี่ยปลูกซ้ำนี่ถ้ามันเป็นหมากเป็นผลให้พี่น้องเด้อ มื้อละ เป็นกระตาใหญ่เลยครับผมกระตา20โลนะ เต็มหมอกกอกนะครับผมเฮาพยายามปลูกทีๆนะครับผม สำหรับบักแตงโมอ่อนปลูกทีๆไว้นะครับ อย่าปลูกห่างหลายถ้าปลูกห่างเดี๋ยวหน่วยมันสิ เสียพื้นที่เขาแตงโมอ่อนเขา หน่วยหลายเท่าใดเขาเก็บเอาเท่านั้นแหละครับแล้วก็เป็นลูกเขาก็เก็บขายได้เลยนะครับ นี่ ผมปลูก แล้วโซนทางนั้นผมก็ปลูกนะครับเดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปเบิ่งทางนั้นอีก การเตรียมดินก็บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อคือ ไถเลยถ้าผู้ใดมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็เอามาหว่านหว่านหว่านทิ้งไว้ก่อนเฮาไถนะครับ นี่อันนี้ก็ลงปุ๋ยลง ไอ้พวกหยังอะ มูลสัตว์พวกขี้งัวขี้ควายก็หลายรอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ซึ่งนี่ นะครับ แล้วมันเป็นดินใหม่ที่เฮาขุดขึ้นมาจากสระลูกนี้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนจังซี่ผมคาดว่ามันก็น่าจะงามนะครับแต่ว่าเฮาก็3มื้อน่าจะฉีดฮอร์โมนให้มันนำแน่นะครับเด้อ3มื้อ4มื้อนะครับหรือว่าเฮา มีเวลาเฮาก็ฉีดดูๆเอานะครับ แม่นต้นไม้ภูขาตาย หนึ่งแล้ว อันนี้ก็น่าจะตาย พี่น้องมันแต่มันขึ้นแล้วเด้ แตงโมอ่อนนะครับ ถ้ามันหลายพี่น้องเด้อไอ้จังซี่ลกทิ้งเลยนะครับ เฮาเอาแค่สองสามสองสามแค่นั้นนะครับ โจรที่สำคัญก็คือจิ้งหรีดกับแง้นะครับพี่น้องขี้โปม สำหรับเขาสิมากัดต้นน้อยเฮาหรือใหญ่แล้วมันก็กัดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสวนใดมันมีพวกขี้โปมจิ้งหรีดดำนะครับหรือว่าทองแดงมาพี่น้องเด้อจิ้งหรีดทองแดงบ่เอิ้นแล้วก็ แย้นะครับผมมันจะมากัดกิน พวก พืชตระกูลนี่แหละครับ เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วบักทั่วบักทุกอย่างนั่นแหละที่ว่าเป็นตระกูลอายุสั้นนะครับ เนี่ย นี่ต้นไม้ภูขาเป็นไดเนี่ยเนาะบัดทีนี้เนาะ ต้องดูแล้ว แต่ว่านี่ก็ต้องได้แต่งกิ่งพี่น้องเด้อเนี่ย ต้นไอ้ ผักติ้วพี่น้องต้องแต่งกิ่งนะครับผมบ่ทันได้แต่งซื่อเด้อนี่ แต่งเพื่อให้มันสูงขึ้นนะครับผมผักติ้วมันสิเป็นลำต้นงามถ้าเฮาบ่แต่งมันก็สิเป็นจังซี่แหละครับมันสิตายไปของมันเองอยู่แต่ว่าสู่เฮาแต่งเองบ่ได้นะครับเฮาแต่ง แนวเอามีดสางมันลงโลด <laughs> มันขี้คร้านเอากรรไกรมันหลายกิ่งแฮงครับผมสำหรับผักติ้วนะเอามีดสางมันลงมาโลดนะครับเนี่ย พวะพวะขึ้นมาโลด มันบ่เป็นหยังครับ ถ้าเอากรรไกรแต่งกิ่งมันบ่แล้วง่ายดอก เบิ่งแล้ว เพราะกิ่งมันหลายนะครับผม สำหรับผักติ้วเฮานะครับ เนี่ย พี่น้อง ผักติ้วมันคือมันหลายนะครับ แม่ม ต้นไม้ข่อยพี่น้อง ออกจากนี้ไปก็จะเป็นบักถั่วแล้วนะครับ ฮอดไสแล้วล่ะพี่น้อง ฮอดไสแล้วเนาะ แม่ม อย่าว่าลืมปลูก โอ้ มันกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นนะครับ เกิดแล้วเสี่ย เกิดแล้ว เกิดแทบทุกหลุมเลย มาเบิ่งเปียงงามคือหยังตัว อันนี้จะเป็นโซนบักถั่วพุ่มนะครับพี่น้อง มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแถวนะครับ แต่ว่าฝนตกมาเมื่อคืนมันดินอาจจะแน่นอยู่นะครับเด้อ แต่ว่าอีกจัก 2 มื้อมันสิพะวอพะแวเบิดเลยล่ะครับพี่น้อง พะวอพะแวนะครับผม มันจะขึ้นอยู่ นี่บางต้นมันก็ขึ้นแล้วพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เสียงฟ้าก็มาแล้ว เราจะได้รีบๆทำรายการให้มันเสร็จนะครับ <laughs> เพราะว่านะครับ นี่ อย่าไปประมาทกับมันครับผม บ่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะครับผม <laughs> สำหรับฝนฟ้าเฮา เฮาจะไปประมาทมัน เมื่อวานก็ตกนะครับ ตกแต่ว่าประมาณ 20 นาที ก็ดีครับ ที่มันบ่ตกหลายดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ดินผมซุ่ม ซุ่มแล้วก็เฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์ผมแตกดีนะครับ ข้อเสียคือหญ้ามันสิมาเร็วคือกัน แต่ว่ามันบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าหญ้าดินทรายมันเสียง่าย เพราะว่าเฮาก็ถากๆ ถากๆ มันก็แล้วแล้วนะครับ ดินทรายมันบ่ได้เฮ็ดยากดอก นี่ครับผม บักถั่วเฮานะครับผม กำลังขึ้น นี่ ถ้ามันขึ้นบ่เบิดพี่น้องก็จั่งเอาในมาสามเอานะครับ เอามาปลูกทดแทนที่มันบ่เกิดนั่นล่ะ เนี่ย จั่งเตียมันทันได้ขึ้นนะครับพี่น้อง แต่มันสิค่อยๆทยอยขึ้นมานะครับ นี่ละ มันได้เนี่ย มันได้ฝนเมื่อคืนเนี่ย เนี่ย คือจั่งอึ่งนี่ตัวนี้ คือจั่งขวยอึ่งเนี่ยบัดทีนี้ เห็ดพะเยาะอยู่นะครับ ขวยอึ่ง เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับผม กำลังพวมแตก นี่ก็เป็นสำหรับอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เฮาปลูกนะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆครับพี่น้องเด้อ อัปเดตให้เรื่อยๆ แต่ว่าคือสิได้สามต้นไม้หลายแต่เนาะ บัดทีนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ กำลังเริ่มนะครับ หลังจากเฮาปลูกไป 3-4 มื้อว่าหั่นนะครับผม ไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อผมปลูกนะครับ ว่าปลูกมื้อใด ไล่เบิ่งเลยนะครับผม มื้อปลูกแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแตกขึ้นนะครับ นี่หาเบิ่งต้นไม้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมัน อันนี้ต้นพะยอม นี่แหละการปลูกต้นไม้ บางครั้งปลูกแดดๆ มาเจอฝนทันทีจั่งซี้ เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาตายได้นะครับ มันก็แล้วแต่อารมณ์มันเนาะ นี่ครับ สางเลยพี่น้องเด้อ บ่ต้องใช้กรรไกรดอก สางมันเลยนี่ <laughs> มีดซัดมันลงมาเลยนะครับ ให้มันเหลือแต่ลำต้นขึ้นไปนะครับ สำหรับต้นผักติ้ว คือที่เหตุผมที่ผมปลูกไว้นี่ เรียงกันหลายๆนี่ ประมาณ 20 กว่าต้นนี่ คือหนึ่ง ผมว่าดอกผักติ้วมันคือดอกซากุระนะครับผม เนี่ย ผมว่าดอกผักติ้วมันคือดอกซากุระ ผมก็เลยปลูกเอา ความสวยงามนำนะครับผมนี่ บ่แม่นว่าปลูกธรรมดาเด้ปลูกเพื่อความสวยงามนำนะครับ ดอกก็กินได้ยอดก็กินได้แล้วก็สร้างความสวยงาม ลองพี่น้องให้มันออกดอกเบิดนี่เบิ่งเอาถ้าผักติ้วออกดอกมันเหมือนดอกซากุระเลยนะครับมันสิเป็นสีขาวสวยงามครับขายได้ดอกผักติ้วนะครับซุปก็ได้นะครับใบทั้งใบทั้งดอกซุปได้หมดนะครับพี่น้อง นี่ครับผักติ้วทั้งนั้นนะครับนี่ ผมเห็นมันมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนะพี่น้องผมเห็นมันดอกงาม ผมเลยเกิดไอเดียว่าเอาผักติ้วมาปลูกเพื่อให้เกิดดอกเพื่อความสวยงามนำนะครับแล้วก็ขายได้พร้อม แล้วใบมันนะครับต้ม บ่ว่าถ้าสิต้มหยังเลยพี่น้องต้มปูต้มปลาใส่ได้เบิดนะครับ มาเบิ่งทางพี่บัดพี่น้อง เป็นจังใดแน่เนาะสวน ข้างในต้นอะไรงอกหรือยังเนาะไปหาเบิ่งก่อนพี่น้อง อึ่งไปทางไหนเบิ่งเราอึ่งมาปล่อยนี่ โอ้เริ่มงอกแล้วพี่น้อง มันจะเป็น ต้นบักบวบหอมนะครับนี่ขึ้นแล้ว ต้นบักบวบหอมนะครับเด้อ นี่พอขึ้นมาให้มันเขาขึ้นต้นไม้เลยนะครับ กำลังแตกขึ้นนะครับผมนี่แตกขึ้นเบิดแล้วนะครับขึ้นเบิดเลย โอ้คือมาสิกายางที่น้องที่นี่คืออยู่แต่ นี่แหละเข้าสู่หน้าฝนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้อง นี่ หน้าฝน นี่ต้นยางนาภูขาถูกตัดอ่ะ โอ้หลกไปก่อน ก็ย้อนบ่เห็นแล้วแม่ต้นนี่ ถือเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้ามันก็บ่ตายนะครับเด้อ แต่วันเสียเวลานะครับ เขาเห็นเขา จัดเลยจัดเลย อย่าตัวใหญ่หลายเด้อ <laughs> นี่ครับพี่น้องเขาต้องเพื่อว่าลูกน้องมันบ่เห็นนะครับเพื่อ มันตัดหลายเด้พี่น้องเด้อ เพื่อว่าคนเขามาตัดให้เขา บ่เห็นนะครับเขาต้อง ลกไว้เลยพี่น้องลกผมลกไปเลย โอ้ย หญ้ายุ่ยเนาะ เนี่ยมันต้องลกไว้นะครับโอ้ยอย่าว่าหักตัว นี่ก็จะเป็นผักติ้วเหมือนกันนะครับ ก็มีอีกอยู่ต้นแดง ก็ที่มีต้นนี้ยังอีกอะ เนี่ยซื้อนี่ที่มีอีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้เข้ามาในป่านี่พี่น้องมืดคือเลย แต่ว่าก็ย่างระมัดระวังพี่น้องเด้อมัน บางครั้งงูมันมักนะครับป่าหกๆ เนี่ย เขาเจ้าเดี๋ยวก็เจ้ามันตัดเอาหญ้านะครับ มาหาลักหน่อไม้ติน้อย มาหาลักหน่อไม้ติ โอ้เอา เมื่อคืนใครลักหน่อไม้ เอ้ยผู้ใดบอกพวกเจ้ามา หน่อยว่าไปเก็บผักบุ้ง ไปเก็บผักบุ้งพุ่นเมีย
เอาต้นมาใหม่ไปใส่มากี่แกง
นะใครลัก
นี่
เมื่อคืนผู้ใดเอาหน่อไม้อ้าย เออ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งพี่น้องมาลักหน่อไม้ครับ เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ้ย พวงหลายคือหยังนี่
หลายอยู่ หน่อหวานก็เติมน้ำตาลหลายๆ แล้วยายพิน เปิดหน่อนี่นะ
เนี่ยข่อยปกไว้ เจ้าปกไว้งวด
อ้ายปกไว้อีก
ข่อยหาสิมาสับงวดก่อนน่ะ
เมื่อคืนผู้ใดเอาสองหน่อนั่น
หน่อเดียว
บ่ได้ตั๋วเด้ล่ะ
หน่อเดียว
จะเฮ็ดปลา หว่านปลาแล้ว
บ้านที่ไหนคนหนึ่งไปเบิ่งสวนเกษตรอยู่เนาะ
พี่ทวนเลี้ยงกันสืบๆ อยู่
เขาก็ปลูกไว้
กลับมาก็มา
หลายบ่ ผู้น่าบักปื๊ดผักบุ้งนะ
เก็บให้ในทุน
โอ้ย บ่มีเวลาเก็บเด้ ไปเบิ่งบักตัวตาอยู่ บักถั่วมันเกิดดีบ่ ผู้ใดหลงผู้ใดลืมเนี่ย
เกิดไป
เกิดดีอยู่ นี่เด้ข้างหน้านี่บักแตงโมอ่อนกำลังมา
สามได้สองเด้
นั่นล่ะ
หน้าหญ้านะ โอ้ย
เสี่ยต้อยก็บ่มาเอาเนาะ บ่หน่อย ให้มันยาวกว่านี้ก่อน หญ้านี่หลันกินดี หญ้าเนี่ยงัวกินดี
ยาวกว่านี้เพิ่นน่ะเป็นยาว
เอ้า มันยาวกว่านี้อีกเด้
เนี่ย
เออ
เคยมีงัว
เป็นไดขึ้นคือบ่ ว่าผู้ใดปลูก
เจ้าไผปลูกทางไหน
พู้น ยายพินปลูกบ่เกิดดอกเจ้า นี่โลด
ยายพินข่อยเกิด อันนั้นข่อยแรงข่อยปลูกเลิกได้น่ะ
พู้นน่ะ ถ้า
หน่อยบ่เกิด
มันทันได้แตก มันทันได้แตก
เกิด อุ่นน่ะบ่เกิดหน่อย บ่แม่น
มันบ่ให้มันกำลังแตก
มองเขาได้ผลดีจ้ะ บ่มี
แต่ว่าคนเด็ดกี่ไรมันเกิดดี
แต่ยังว่าเขาเฮ็ดรูปเฮ็ดอย่างดี เกิดมัน
นี่เดี๋ยวอีเผาปลูกนะ มันกำลังขึ้น
เอาอันนี้คือเลี้ยงกันบ่เกิดแต่มีดิน
มันทันได้ขึ้น มันทันได้ขึ้น เมื่อคืนฝนมาพอดีเลย
มองแล้วนี่ข่อยปลูกเลิก
เอาเถอะปลูกเลิกแต่
เอ้า เจ้าบอกว่าอย่าปลูกตื้นหลายข่อย
เอาบ่ได้ว่าลึกปานนี้ล่ะ
นี่เด้ มันขึ้นอยู่หน่อย นี่เด้
มันเกิดอยู่แต่
อันนี้บักแตงโมอ่อน อันนี้นะ แหม เบิ่งฟังข้างหน้าให้งามครับ
สองสับกันหนึ่งเดียวกับสองเดียวกับหนึ่งคือกัน
นั่นล่ะ เขาปลูกแล้วเขาเกิดได้ดีบ่รู้เที่ยไหน
สายมั่ว สายมั่วเกิดอย่างดีวะ มันขึ้นอยู่กับความซุ่มดอก หน่อยงูหน่อยเอ้ย นี่หยังตัวง่ายเนาะ
นี่นะน้อย ฝนตกมาน้ำซอเบิดเองสิ
เออ ให้มันซอโลด มันฮากยาวแล้วล่ะ ตอนกว่าสิฮอดพุ่นนะ
กัดมันหน่อย
ที่แรกแม่วินเขาปลูกแบบบ่ลูกคือเฮานี่
แต่ว่ามันก็ดีเด้ล่ะ หมู่ลูบนี่เด้ หมู่ลูบงามดีเด้ล่ะ บักอือขึ้นไปบ่ บักอือขึ้นเร็วกว่าหมู่เลยเด้ มื้อนั้นมานะ
โอ้ย งัวยำเหรอแม่พินเก็บใน
งัวจังได๋สิมาลงน้ำเดี๋ยวนี้ ห้วย
นี่แม่เต็มนี่แม่
ปอพุ่นแม่ในผักบุ้งในน้ำ
โอ้ย มาเก็บ
ในน้ำเขาบ่ลง
ปื๊ดขึ้นอย่างดี เดี๋ยวอ้ายลงเก็บให้ เดี๋ยวอ้ายลงเก็บให้หน่อย พุ่นน่ะ ในกลางโคกก็มีเต็มอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวอ้ายลงเก็บให้ อันนี้หน่อยแม่นบักอือบ่หน่อยทางนี้ ปลูกฮอดไส มันหน่วยใบคือคล้ายๆกันเลยเด้ <laughs> โอ้ กำลังแตก แม่ม ฮอยงัวนะเบิ่งนะ เอาจั่งซี้ล่ะ นี่แหล้ว โอ้ยเนาะ งัวเอ้ย ยายอ้วนนะ อยู่ไสอะ โอ้ย งัวเอ้ย ว่าแม่นควายนะครับ งัวชัดๆเลยนี่ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวน แม่นผักคันจองครับพี่น้อง นี่แหละผมสิมากั้นนี่ ผมเอาเสียวผักบุ้งแก้วมาเหน็บๆไว้นะครับ ให้มันมีหลายๆผักบุ้ง เพราะว่าอยู่ในสวนผมมันมีแต่ผักบุ้งนานะครับหลาย แต่ว่าผักบุ้งแก้วบ่ทันได้มีหลาย มีเป็นบางส่วน แต่ว่ามันบ่หลายนะครับ เนี่ย ผักคันจอง ผมสิมากั้นนะครับ เอารถไถมากั้น แล้วก็สิไถ ไถ ไถให้มันหม่องใดน้ำหงนั่นล่ะ ผมสิปลูกผักบุ้งนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ่อบาดาลผมข้างหลังพอดีนะครับ เห็นบ่ นี่ หรือว่าเฮาปล่อยน้ำจากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้ก็ได้ พอดีมันมีหม่องปล่อยน้ำอยู่พอดีนะครับนี่ เพราะว่าถ้าผมปล่อยปุ๊บ น้ำฝั่งนี้สิลงมาทางนี้ทันทีเลยนะครับ เป็นน้ำจากธรรมชาติพร้อม แล้วก็น้ำโซลาร์เซลล์เฮาเติมลงเรื่อยๆเอานะครับ มีดอกอันบักเอือบ่หน่อย พี่นาผักบุ้งเต็มอยู่พี่นา อยู่กลางหนองพี่แหม นะครับ ขึ้นดีอีหลีพี่น้อง หน่อย เกิดดีๆ วะหน่อย เหลียวเบิ่งสิแหม บักอึก บักตัว บักแตงโมอ่อนนะ เกิดอย่างดีวะ สิบ่ได้ส่งตลาดไทพุ้นบ่เฮา เอาพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม